เอาสบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่ทำอะไร
ต้มไก่ครับ ต้มไก่สู่น้องม่อนกินครับ
ได้ไก่มาจากที่ใด
ซื้อมาครับ
เอาไปเตะ
บอไม่ได้ตีนี่ครับ ครับจะผ่าครึ่งหรือไม่ผ่าหรือยังไง
ดูไก่ดิอ้วนๆเลยทุกคน
ไก่เมีย
ตัดหัวมันออก นะ
เดี๋ยวค่อยใส่เกลือใส่อย่างก่อนนะพี่น้อง มันเดือดแล้วจึงเดี๋ยวไก่ใส่
มะขามเปียกลงไป
ใส่ยังแน่แล้วนี่ครับ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือใส่มะขามเปียกหัวยิงไข่ ใบมะกรูดหัวข่าพี่น้อง ต้มเปื่อยๆเลยพี่น้อง โอเค นี่จะ ฝาปิดหม้อปิดหม้อ ต้มเปื่อยๆเลย เอาพี่น้อง อันนี้
ต้มต้นในเรื่องไก่มันเพราะว่าไก่อันนั้นไก่ไม่ไข่ใช่ป่ะไม่ไข่เอาอะ มันหยาบๆเด้อจังหน่อย โอ้ยังหยาบอยู่เด้อพ่อใหญ่เอ้ย มันดีคือหยัง
ต้มไปเปื่อย
มันจะแซ่บอยู่ดอก
เบิ่งพี่น้อง ต้มนี่ก่อน
จะแซ่บบ่นี่มัน
มาสั่วเนาะ
ต้มสดกิน
ต้มสดเลยบ่
สั่วมันขั้นแกะแล้วมันแม่มันหยาบ
โอเค
มาค่ะพี่น้องสบายดีค่ะแล้วอันนี้ซั่วไก่ อันนี้น้ำมันซื้อเด้อน้ำซั่วอันนี้ค่ะ คือน้ำซั่ว
แซ่บ
อันนี้คือตอนมันเพราะว่าอะไรรู้ไหมที่ขั้นฉีก เอาแบบนี้แหละ อันนี้คือแจ่ว
มา
อันนี้คือข้าวเหนียวร้อน
คนละขาได้ไหมเนาะ
ๆแซ่บพี่น้อง ไก่แม่ไข่เนาะพี่น้องเนาะมันก็จะหยาบในสักน้อย มาเด้อพี่น้องขอกระต้มมา3 ชั่วโมงแล้วล่ะ แต่ว่าเปื่อยอยู่
รู้ว่าไก่ยำหยาบเนี่ยยิ่งต้มโดนยิ่งตุนไปโดนนะครับเดี๋ยว
แซ่บ
มาเลยแบบ แบบนี้รวมยังครับ
โอ้ย คน
อืม
หมามันอยู่หลังรถ
เออ
คือบักล็อกกี้เฮาตะกี้เนาะ
อืม
ไปใส่ไปนำ บักอนาบัตอยู่ในรถเนาะ มาเด็กน้อยผมบ่เคย
ไก่มันเนาะ
ขนาดต้มโดนนั่นหิวเข่าละ
อืม
จนสิฮอดเวลารับลูกแล้วพี่น้องเอ้ย โทษละ
น้ำต้มมันแซ่บเนาะ จับเจ้าไปเลย
กินมาละ
เดี๋ยว
เจ้าประทันข่อยดอกถ้า
อืม
ตับไก่บ้านข่อยมัก
ขอยานเจ้าลืมความหมาย
เขามักตับไก่บ้านเนาะ ตับไก่ไข่มันบ่อยาก
อืม ขอแหนทั้งนอก อืม อืม
วันนี้วันหวยออกนะพี่น้อง จะสิออกตัวใดเด้อ
อืม
ไปถึงก็ดีใจนำเนาะพี่น้อง
อืม
คอยไปถึงหัวไทยมานี่เกือบปีละ ตอนอยู่ระยองมันว่าได้ถือดูดู อยู่ออสเตรเลียซื้อบัตรได้ก็ถือ ซื้อใบเดียวก็ถือใบเดียวซื้อช่องใบก็ถือช่องใบตะกี้
ฮ้อนนี่น้ำมัน น้ำแบบ
อาบน้ำมาใหม่ฮ้อน ข้อยอาบแต่เดิกๆ ว่ะ ตาเจ้าคือแดงเลย
ตื่นแต่ตี 5 นอนบ่หลับเลย มันตื่นแล้วดึก
มันจะไปลักฮ้องไห้บ่ ย่านเมียหนีปะ
ย่านแม่นอยู่
เคยเบิ่งคือเจ้าไปหลังไห้นี่แหละ
เนี่ย
ก็ไปเอาพัดลมเลยมันพี่น้อง ตาแดง ไปลักไห้อยู่ในห้องน้ำแง่ๆ เลย พ่อใหญ่อันนี้ พอเบิ่งคักแล้ว ย่านเมียหนีปะ ถ้าคนนี้แล้วคนนี้จะหึงละ อดทนเนี่ยพี่น้อง ถ้าบ่อดบ่ทนมันก็บ่เป็นผัวเดียวเมียเดียว
เออ
เอะอะยังเลิก เอะอะยังปล่อย โอ้ย บ่ได้ ถ้าบ่ง้อข่อยนะ ข่อยไปแต่หึงแล้ว
มีแฮงแน่บัด
ดีนะว่า ดีแต่ว่าผัวง้อ ว่าซั่นซะ
น้ำมันคือแซ่บใช่ไหม
เอา แล้วก็เบิ่งหน้าเขาไง ถ้าเมียเครียดผัวบ่ง้อนะก็ปะกันในนี้หั่นแหละ โอ้ย เป็นว่าอะไร หยาบจังเนาะ ต้มจน 3 ชั่วโมง จนแก๊สกูเบิด
ไอ้เขากินยาโอ้โห เก็บบรมแค่นี้ อันนี้หน่อยแค่ยังเลย อาบน้ำมาใหม่มันร่างกายเขามันร้อน เนื้อนี้มันแซ่บเลยแหละ เนื้อหนาอกมันเลย
คือจะกินชาเขียวเลยมัน อากาศร้อนพาเขาไปกินในเด้อ เอาไปหักลูก ได้ยินบ่
ยังไงกิน
ไอหอกเอาหอกอยู่หักยา กินยังมันก่อนบ่พ่อใหญ่
ยังไงกิน กินหนังมันคือลูกเขาเนี่ยแซ่บ
มะนาวเขาไม่กินดอกแบบนี้น่ะ เขากินไก่ทอด ขากลับไปซื้อให้ลูกจักหน่อย
ตัวแซ่บเลยนะ
มันไปซื้อไก่ KFC ไก่ KFC 100 กว่าบาท
ไล่มา KFC แล้วเนี่ย
ซื้อให้มานะ
ผู้ใดก็แอบมัก
ฮะ
ผู้ใดแอบมัก
FC ของหนูละ FC แอบมักข่อยเนี่ย กูหมูเป็นไผ
ลงในเฟซมามีคนแอบมัก
ก็ FC แต่ข่อยบ่ฮู้ว่าเป็นไผ
เอา โอเคไหมเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ